เมื่อเราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ IAT แล้วนะครับ เราจะเริ่มต้นอย่างไร คำว่าจุดสตาร์ทอัพหรือจุดเริ่มต้นนั้นสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับว่า นักธุรกิจที่ สำเร็จเนี่ยนะเมื่อ เข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจแล้วเนี่ยนะจุดเริ่มต้นสำคัญมาก เริ่มต้นยังไง อันดับแรกต้องนะเริ่มต้นที่ใจเราก่อนนะฮะใจเราต้อง มั่นใจว่าเราจะเริ่มแล้วนะ เราตั้งใจที่จะเริ่มกับมัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆก็ตาม แต่ใน IAT นั้นเขาเริ่มต้นด้วยวิธีศึกษาเรียนรู้ครับ ศึกษาเรียนรู้เรื่องอะไร อันดับแรกก็แน่นอนแหละครับนะเราจะนะทำธุรกิจ IAT เราก็ต้องศึกษา นะโครงสร้างแพลตฟอร์มของ IAT ว่าเขามีโครงสร้างยังไง IAT นั้นนะมีการแยกขายแยกส่งอย่างไรนะครับนะระบบ system ของ IAT นั้นเป็นอย่างไร ฉะนั้นถ้าเรามาแยกย่อยนะครับ อันดับแรกหนีไม่พ้นเลยนะครับนะผลิตภัณฑ์นี่แหละนะเป็นตัวแรกเลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ของ IAT นั้นมีอะไรบ้างนะเราก็ต้องมาดูรายละเอียดนะดูให้ครบดูให้ทุกตัวนะฮะแล้วก็จะมาโฟกัสว่าช่วงแรกเนี่ยนะเราคิดว่าเราจะขายผลิตภัณฑ์กลุ่มไหน ซึ่ง IAT นั้นมีอยู่หลายกลุ่มใช่ไหมครับ มีทั้งปุ๋ย มีทั้งอาหารเสริมสัตว์ มีทั้งอาหารเสริมพืช มีทั้งความสวยความงาม แล้วก็มีทั้งบำรุงสุขภาพนะมีหลายอย่างเลยทีเดียว ฉะนั้นเราต้องมาดูว่าเราถนัดหรือชอบอะไร ถ้าเราชอบเรื่องปุ๋ยนะครับ เราก็ต้องมาศึกษาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับปุ๋ยนะ ทีนี้ศึกษาอย่างไง นะครับ อย่าลืมนะครับว่า คำว่าปุ๋ยเนี่ยมันกว้างนะปุ๋ยของ IAT ก็จะมีสูตรเฉพาะของ IAT ปุ๋ยของตลาดทั่วๆไปก็จะมีหลากหลายสูตรเหลือเกินครับ ฉะนั้นหลักของการศึกษานั้นครับในเรื่องธุรกิจปุ๋ยนั้นแน่นอนมันลึกมันสลับซับซ้อน มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาเรียนรู้เรื่องปุ๋ยอย่างเดียว เราต้องเรียนรู้เรื่องพืชด้วย เราต้องเรียนรู้เรื่องดินด้วย เพราะมันเชื่อมโยงกัน เราต้องเรียนรู้เรื่องโรคพืชด้วยนะและเราต้องเรียนรู้เรื่องธาตุอาหารนะธาตุอาหารมีธาตุหลักธาตุรอง จุลธาตุนะแล้วก็ธาตุอื่นๆอีกนะฉะนั้น นะนักธุรกิจที่จะมานะทำเรื่องปุ๋ยทำธุรกิจกับปุ๋ยก็ต้องแน่นอนครับ ศึกษาปุ๋ยของ IAT ให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ศึกษาปุ๋ยทั่วๆไป แล้วก็ศึกษากับใคร นะน้ำหนักตรงนี้สำคัญมาก ศึกษากับ IAT ยังไม่พอนะฮะต้องไปศึกษากับ เกษตรกร พืชในจังหวัดหรือในอำเภอที่เราอยู่นั้น จะมีพืชอะไรบ้างนะเราก็ต้องไปโฟกัสไปเจาะลึกตรงนั้นว่าถ้า